สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ เอาถามนี่แหม่ ตีคิวงึกๆอยู่นี่แหม่
โอ้
เออ เอา <laughs> โอ้ยเคียงหัว
พาแม่
ฮะ
แม่นะพาไป โอ้ยนะ
ไปขนกระเป๋าลงมา เออ
นี่ยัง ทำอะไรเลย
เปิดหาอยู่นี่เด้อ
นี่เด้ เอา <laughs> มานำคือเก่า ให้เรามาโลด แล่นเปิดแล่นแล่นเปิดแล่นแล่นเปิดแล่นนะ <laughs> โอ้ยฝนตกตัวฟังนั่นพุ่นน่ะ เอาเบย นั่นนั่นลุงลิกจิกอ่ะ มีลุงลิกจิกความ ปาดบรรยากาศแหมยามมื้อแลงแหม บักอย่างดีเลยเนี่ย พุ่นน่ะทองขาวไปหยังล่ะ เอ้า มึงไปไสมา
เจ้าอย่าบอกเพิ่นเด้อ
มาเจอดารานะครับ
ว่าสิไปงัดเอาเหล็ก
<laughs> ห่ามึงเอ้ย
คือเก่าบ่
อย่าบอกเพิ่นเด้อพะนะอันเบิ่งอัน หลักฐานแหม เอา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  มาแม่ลูกมาแม่มาแม่
ไปตลาดเลย
เออนี่เด้พ่อนนท์สิพาไป
ไปเปิดทุกคนปะ
นอนใส่เนี่ย
นี่ละใกล้ๆนี่ละ
เอาละพอดีมาจังไง
มาน้ำกันมาซะ
เอา
ขี่เครื่องบินปะ
แล้วนอนใส่บัด
โอ้ยนี่มันนอนโรงรถก็ได้ฮอดดีเนี่ยมันบ่ได้ไปนอนไกลดอก
เตรียมตัวเลยครับพี่น้องมืออื่นได้เบิ่ง
นอนใส่ไกลดอก
นี่เพราะกันหน้าบ้านนี่
ต่อก่อน
นอนใส่เพิ่นเอาวะ
พี่วันนี้มืออื่นเขาลำเลียงทำน้องอย่างครับ
ครับผม เฮ้ยทำปะปีไหมครับเอาแบบ หลายๆทำนองโฮมกันไปเลย
สมปี มุนอุยปุย
ผมขอล้ำทำน้องชัยภูมิมึงเนี่ยได้บ่
โอ้โห
เออเอา
ทำนองใช่ มันแม่นบ่เนาะชัยภูมิ
คันเพิ่นละพ่อแต่เปิดผ้าม่านกังเอิ้นบ่
แม่นครับผม
บัดนี้ คันชัยภูมิกัน ละพ่อแต่เปิดผ้าม่านกัง
ประมาณกลางโอ้
โอ
ละพ่อเปิดผ้าม่านกังแจ้ง
้ ละพอ
สว่างบ่เลี้ยวเห็น แจ้งสว่างบ่เลี้ยวเห็น
เออ
ไป ลูกเรา
<laughs>
สาวน้อยเป็นแบบแข็ง ย่างซื้อบ่ได้ครับมันอีไข่ ต้องย่างถือกล้องพร้อม ครับ แต่ว่าแดดลมลงตัวเพราะจังได๋จมกินฮอดครัวผมก็งึดเทือนล่ะ
โอ้ยมันจบแล้วเออ มันน่ายแท้ เออ นายถ่ายเอาแตหนาจ้ะวะ
พาใครไปด้วยใครไปมั่ง
ใครจะพาไปพ่อนนท์ใช่ไหม
ไม่ต้องเอารถพ่วงใส่กันไป ฟ้างามยามแดงทางทุ่งหนองคู
เออ
เป็นสีโศกโศก ส่งใจ
ว้ายเพื่อน
ไปบอกคนงาม
โอ้ย มันสิน้ำสิสิ
โอ้ยมาแล้วอีกผู้งามเด็กผู้งามเด็กเมียนี่ล่ะ
เออ แต่งตัว2 ชั่วโมงพุ่นเนาะ
บ่แพ้บ่แพ้บ่แมน
ได้ไป เมียนี่ด้วย
ไผก็ยังมาคอยในใส่เสื้อผ้าชุดเดียวมันแปดชุดแล้วมื้อนี้
เจ้ารู้จักบ่ทั้งเป็นศิลปินทั้งเป็นดาราทั้งเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งเป็นนั่นด้วย
เออ
แม่นมันใส่ลงมามันบ่ทันได้มาเป็นดาราเป็นพรีเซนเตอร์อีหยังมันทันได้ลงมามันขึ้นไปเปลี่ยนมันก็ลงมาแล้วมันก็ขึ้นไปเปลี่ยนมันบ่ทันได้เฮ็ดอีหยัง พูดพ้นมาแล้ว
ยังเอาไว้อีก
ได้แล้วได้แล้ว
เอาเรียกแล้วบ่ นี่ล่ะ
เออนั่น
ไปได้หรือยังบัดนี้
ไปไหนแล้วเออตรวจสอบบัตรประชาชนกัน
เอาไปเฮ็ดหยังไปตลาดซื่อๆเพื่อไปเฮ็ดหยัง
เรือเข้าไปใส่นั่นใส่นี่ เออครบเรียบร้อย
ยืนยันว่าบ่แม่น
ที่ราชการบ่พกบัตรประชาชนไปตลาดพกบัตรประชาชน
มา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 หมันเลย
เฮ้ยไปได้มาตาใสเยก
จิกไว้
สาวจมบัดนี้
เลขหยัง46
จิใส่มาเบิ่งดูแม่
มื้อนี้เลขลาว
นั่นดิ เล่าไปนะ
มัน
หาติ เรียกหยังนั่น
เอาไผละสิพาไป
246
อืม
เอาข้าวกินได้ละกินหยังหลาย
เอาอันที่เพิ่นบอกอยู่ว่าหั่น
แต่ว่ากินน้
มื้อนี้ประเทศลาว
ถ้ากินกาแฟน้ำเจ้าก็ได้ข่อยบ่คือดอก
หนังอยู่
แม่นไปเฮ็ดไปซื้อของมาไว้เฮ็ด
บีบพาไป
ยามมื้อเช้า
ไป
สมาชิกหลาย
พี่น้องมาหลายบ่มีกับข้าวให้กินเดี๋ยวเพิ่นสิว่าแม่หน่อยเลี้ยงบ่ดี
โอ้ยเบียร์พี่ดอกค่ะ
เนาะ เนาะ
นี่เพิ่นกัน
เออ
เราบ่หันเฮ็ดพอเราพ่อลุงอัน
ตรวจจับเพิ่นว่าเพิ่นว่าเฮ้ย
เพียงคือเมื่อยแท้
แล่นน้ำก้น
ฮะเพียงคือเมื่อยแท้ลูก
ไป
ไปได้หรือยัง
ไอ้กุญแจรถเลย
แจรถอยู่ในหูอันโซฟานั่นอิง
อยู่ในหู
นอนแม่
ป้าแม่ไปรถตู้
ตรงอาลาอิงตรง
ไปเลยไปหมดเลยล่ะ
แปลกุญแจแปลกุญแจ
ไปเลยไปหลายๆคนเลย
ไปพาไปขาย
ฮะ
โอ้เขาว่าบ่ได้ไปดอกมื้อย่างไปย่างมาอยู่
แกอยู่
แปลกุญแจแปลกุญแจอยู่
เออไปตลาดค่ำนี่ล่ะยามมื้อเช้าสินอนบ่ตื่น
มื้ออื่นครับ เวลา 2 ทุ่มตรงนี่เลยนะครับ
ตั้งรถเบิดมือไหมมือ
ไลฟ์สดโดยอหย่างก่อน Energy Light หลวงพี่เสียอาม
ไล่สดอยู่บ่
2 ทุ่มมาท่าน2 ทุ่มบ่พอใช่
2 ทุ่ม
มื้อนี้เห็นบ่
ไลฟ์สด
โซเล่ก่อนกับพี่กับน้อง เออตุ่นคน
ตอนนี้จะทุ่มแล้ว
ว้ายสิมาจากทุ่มจังได๋
สิค่ำแล้วเด้
มึงสิมา2 ทุ่มมีหยังอยู่ตะเวนหัวตาตกดิน
ว้า มันคือว่าสอง
บ่เป็นหยังที่คอยไล่ก็ได้นี่มีอยู่บ่เป็นหยัง ของยิงไป ทำหน้า
โอ้ มึงไปทำหน้าพุ่น
เอา ไปไปฝากไป
กี่คำ
2 ทุ่ม
ตลาดเช้านั่นมันสิบ่เฮ็ดบ่ทันนั่น
เนี่ย
ควงมาหน่อย
โอ้ย
เออคอยพาไปตี 3
ฉันไปทานนี่ก็ได้
ไปตลาดนี่หน้ารถไฟ
เออ ไปยังมาเช้าเอา นี่เด้
โอ้คนมาเที่ยงเที่ยงคนละบ๊ายบายคนละ
เมียน
บ่ได้ไปสัก
โดนเนี่ยแจ้งตัวร้อนเลยทั้งเมียทั้งลูกครับแป้งกันว่า
เออ สรุปบ่ได้ไปจ้อย
สรุปเรา
ไม่ได้ไป
มัวเขาไปตี 3
ตี 3
เอาไปหาไปเองเลย
ต่อยังไผจบ
เออ นั่น
ไปเบิ่งหนังต่อให้มันจบ
โอ้ยทั้งแม่ทั้งลูก
สต็อปไปเดี๋ยวหันสต็อป
เออ สต็อปไว้ดิ
มวนอยู่เด้เบื้องหนังนะเพิ่น
ไปบีไปเบิ่ง
นี่คืองามแท้
มันสิจบแล้วนี่อีกอยู่สองตอนนี่ล่ะ
มือเว้นนี้ก็คือเพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นกัน
มาฮอดแล้ว
อยากนอนเลยนะ
ง่วงนอนไหลก็เลยเข้า
อีก2 ทุ่มนะ
ถานอนถ่ายสองประตูสิเปิดอันประตูให้อยู่แม่
ว่าอะไรแม่แล้วอันตะวาใส่อุ๊กเอ๊ะว้าวแน่สั่น
เออ
แล้วเลยเดี๋ยวแม่เขาไม่ได้เอิ้นตวาดเขาเอิ้นห้อง
ใช่
ทำให้มันคือ
ตวาด
ถือด้า
เออ
ปียังก็หัวกันไหม
ปีขัน
ปีขา
พี่ขานหวก
หัว
อืม
เอามาแล้งนี่รุ่นกันครับประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะครับเขาอยู่ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะมื้อนี้เนาะ
ว่าไปยังหลับไปเบิ่ง
เออตัวไหนก่อน
พูด
840
8 8
ไปเบิ่งหนังอิหยังเพิ่นมาเล่นน้ำแตกสวดๆอยู่นี่
อีกซากเดียว
ซากัน
อีกสากเดียว ตอน หนังบ่แม่นหมอลำ
หนังเขาเรียกเป็นตอนไม่ใช่เป็นฉาก
ใจยา
โอ้ย อีกสากเดียว
อีกฉากเดียวก็แจ้งตี
อืม
ปิดนะครับวันที่ 28นะครับ
เอาไปบ่ได้ไปจ้อย
เอาขึ้นไปไว้ขึ้น
2 ทุ่มเข้าเตรียมตัวเข้า
เออ
บึ้มปั๊ม
เออ
บึ้มปั๊ม
เอิ้นคนเขากลุ่มบ่
ฮะ
เอิ้นคนเขากลุ่มบ่ มื้อแรกแหม
เออ
เออ เอิ้นคนเขากลุ่ม มื้ออื่นสิเข้ากลุ่ม กลุ่มหยัง กลุ่มเปิด
มีเงินจักบาท มีเงินจักบาทนี่
เออมีเงินจักบาทไปตลาดน่ะ
บ่มีพ่อบาทไปน้ำ
แผนกแลน้ำกลนเป็นของร้อย
ตลาดบ้านเฮานี่นะแต่ว่ามันมีอยู่ร้านขายอยู่3 4 5 6ร้าน
ไปแม่
3 4 5 6 7 8 9 10
ขี่รถผ่านหน้ากับคน
ผมมีหยังดอกไม่แต่หน่อไม้ครับ
ว่าต้องไปไซแม่อยู่นี่ล่ะ
บ่มีแม่ค้าอยู่มีแม่ค้าอยู่
ลูก ปวดขาแล้ว
พอนอนคือบ่มานอน
เป็นหนังอีก
ไปเก็บของมานอนพี่
เออ
เออ
เก็บของมานอนที่
เออ
อ้าว
เร็ว
เออ
เออ
ไปพูดอยู่ติกับยี่อยู่นี่ก็แจ้งไหม
โอ้บ่เชื่อแม่ดีกันสิ
เออ
ดีดี
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่แม่อยู่นอนไหลกันเลย